สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ชัดเจน คาร์ล-ไฮน์ซ รุมเมนิเก้ ยันบาเยิร์นอยากได้ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์โดยข่าวนี้นะครับคาร์ล-ไฮน์ซ รุมเมนิเก้คณะกรรมการกำกับดูแลของบาเยิร์นมิวนิกยอสโมสรลูกหนังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันยืนยันว่าสโมสรมีความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับฟลอเรียน เวียร์ตซ์กองกลางตัวรุกคนเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสโมสรคู่แข่งร่วมลีกครับสตาร์ทีมชาติเยอรมันวัย 21 ปีนะครับ เวลานี้เนี่ยกำลังเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป ซึ่งหนึ่งในนั้นคือบาเยิร์นมิวนิกหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นอย่างต่อเนื่องกับต้นสังกัด และฤดูกาลนี้เจ้าตัวลงเล่นให้กับห้างขายยาไปแล้ว รวมทุกรายการ 36 นัดทำไป 15 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์ครับสำหรับผมแล้วฟลอเรียน เวียร์ตซ์เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเยอรมันณตอนนี้ ซึ่งผมเองก็ไม่อยากปิดบังความจริงที่ว่าการเซ็นสัญญากับเวียร์ตซ์คือเป้าหมายของเรา ทุกคนที่บาเยิร์นต่างมีความเห็นตรงกันว่า นี่คือนักเตะที่เราอยากเซ็นสัญญาด้วย ไม่ใช่อยากทำให้เลเวอร์คูเซ่นอ่อนลงนะ แต่มันเป็นการเสริมแกร่งให้กับทีมเราต่างหากตำนานดาวยิงเลือดเบียร์วัย 69 ปี กล่าวกับอาเบนซอยตุงสื่อบ้านเกิดเมื่อเร็วๆนี้ ทั้งนี้นะครับเวียร์ตซ์นะครับปัจจุบันเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นไบอารีนาถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 ครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจเนี่ยอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปครับ ขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ